สเปคบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนึ่ง
เดี๋ยวนะครับผมมื้อนี้แบบอยู่ในทุ่งนาเฮาจะมีผู้สาวอยู่สองคนนะครับผม
ตอนนี้จะเป็นนางสนมละ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอติดถามสเปคนางสนมของข่อยทั้งสองนะครับ ว่าสเปคมันสองคนจะเป็นยังไง เอาเอียงก่อนเมื่อกี้
หนึ่งหล่อสองรวยสามดีสี่เก่ง
<laughs>
เป็นคน
อ๋อเป็นคนที่เก่งแม่คิดดีไม่ได้เลย หนึ่งรอ
สองรวยสามดี
สามดีสี่เก่ง <laughs> ตอนนี้หาได้ยัง
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
ทุกวันนี้ก็ดี
อ๋อ
ก็ดี
แต่คือยังไม่ครบสเปคใช่ไหม
ยังไม่ครบสเปค
อ๋อยังไม่ครบเลย
อยู่ในทางที่ด
ก็คื
ี
อหนึ่งรอสองรวย
ใช่
ไอ้สองอันนี้คือไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ได้แล้วข้อสาม
ได้แต่ข้อสามดี
ใช่
แล้วข้อสี่อ่ะ
ข้อสี่เขาก็เก่งเขาก็เก่งอยู่
อ๋อเก่งอ๋อสี่เก่งอ๋อโอเคได้แต่สามดีกับสี่เก่ง โอ้ย ได้แต่สามดีกับสี่เก่งนะครับผม
เขินนี่นะเขิน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหล่อสองรวยนี่ไม่ได้นะครับได้แต่สามดีกับสี่เก่งนะครับ
โอ้ตายเมื่อยลอยเลย
โอเคนี่ก็สเปคคนแรกนะครับสำหรับเป็นน้องปุ๊นะครับผม นะ FC นะตอนนี้ยังขาดอยู่หนึ่งหล่อกับสองรวยนะครับผมมีแต่สามดีกับสี่เก่งครับ
ไอ้ข้อกับอธิบายที่หน้าข้อที่สี่
อ่ะนี่คือ
เป็นคนที่เก่งไง
อ๋อเป็นคนที่เก่งอ๋อ
ใช่ ทำงานเก่ง
ทำงานเก่งเอาใจเก่ง
เอ อ
ด่าเก่งเตะเก่ง
ไม่เอาไม่เอา
กินเหล้าเก่ง
ไม่เอา ไม่เอาอันนั้น
เฮ้ยเขาต้องเก่งทุกทางดิเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ทำงานเก่งก็พอแล้ว
อ๋อทำงานเก่งเอาใจเก่ง
แล้วก็ อืม
อ๋อ ตามนั้นนะ FC ตอนนี้มันมีอยู่อันสามดีกับสี่เก่งนี่แหละสามดีกับสี่เก่งนะครับผม โอเค
ย้ำขนาดนั้น
ตอนนี้ปุ๊มีแค่สองนะครับในสเปคของเขา
ต้องถามแอดเปรี้ยวต้องถามแอดเปรี้ยว
เดี๋ยวรอนะครับต้องรอแอดเปรี้ยวนะครับผม นะ ต้องรอน้องเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็ เขาก็นะเป็น
ประสบพบเจอหรือยัง ประสบได้
เป็นกระดังงา ประสบพบเจอหรือยัง
ประสบพบเจอ
ของผมนั่นครับผมกะ คือกันนั่นแหละครับผม คือกันกับน้องปูนั่นแหละสนใจครับผม สนใจแบบน้องปูคือกันแหละครับผม หนึ่งสวย สองรวยนะครับผมสามดีสี่เก่งคือกันครับ สำหรับของผมนะครับก็หนึ่งสวยนะครับผมสองรวยนะ สามดีครับผมสี่เก่ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมนะ เออ นะเดี๋ยวเรามาเราฟังของน้องเปรี้ยวกันดูนะ เปรี้ยวสเปคพี่ขอสเปคแบบเอาแบบจริงๆอะแบบไหนอะเน้นๆนะเน้นๆสเปคน้องเปรี้ยวนะ
สเปคเหรอ เออสเปคก็แบบ โจรโจร
โจนเอออันนี้แต่แบบแตกต่างกับไอ้ปุ๊มากเลย
อันนี้ของจริงนะชอบแบบสักลายอะไรประมาณเนี้ยนะ
แบบเถื่อนๆ
ไอ้มิตรขี่กากคือสิบ่ได้
คือ
กาเกลื่อนนะ
เออกากเกลื่อนไอ้ไม่ต้องขี่กากขี่เกลื่อนว่าไอ้ผมมีไร
อันนี้สเปคจริงนะชอบแบบสักลาย
สเปคจริง เออสอบผู้ชายสักลาย
แต่ว่าเรานะไม่สักลายแต่ว่าชอบผู้ชายสักลาย
เออ โอ
คือมันเป็น
้
อืม
เหมือนศีลใช่ไหม
แบบ
อืมมันดูแล้วแบบ
เบ้านาได้ปะเนี่ย เบ้านาเบ้านาเนี่ยเป็นแบบไหน
ก็
ส่งโจร
ชักโจรแน่จักน้อย
โอ้
เบิ่งคือเขาสิปกป้องและคุ้มครองเขาได้
เออ
คือเขาสิกัน
เบิ่งแล้วแบบคนอื่นย่างหนีแต่ว่าตำรวจย่างหาประมาณนั้นนะ
อ๋อเป็นที่นิยมของเจ้าหน้าที่ อ๋อเอาแบบชอบรุ่นนิยมของเจ้าหน้าที่ คนดีเดินหนีเจ้าหน้าที่เดินหา ชอบแบบนั้น
โอ้เปียวชอบใส่โหด
แบบเถื่อนๆนิดนึง โอ้
ใส่โหดใส่โหด
สายโหดโอ้สเปคเปรี้ยวแต่เป็นสายโหด
อืมเอาแบบนั้นเอาแบบนั้นอืมสายโหดแบบนั้น
ชอบสักลายเถื่อนๆไอ้บ่ได้ล่ะสักลายไอ้มีแต่ขี้กากขี้เกลื่อนนะบ่มีสักลายสัก
เจ้าบ่ได้ละล่ะ
นะ
แล้วก็เขาชอบหน้าโหดเจ้าหน้าบ่โหดเจ้าหน้าหล่อเกินไป
อืมอืม
เออไอ้มันรอเกิน
ทรงแบบหน้าโหดแบบนี้นะ
อืม
บ่มีไผกล้าสบตาเลยขนาดเฮายังบ่กล้าสบตาเลย
แล้วมึงจะไปรักตรงไหน อะ แล้วสิไปรักตรงไหนอะเอาชอบเอานี่อันนี้คือเป็นเรื่องจริงของแอดเปรี้ยวนะครับใครอยากจะมาจีบแอดเปรี้ยวต้องทำหน้าโหดๆนะแบบไม่กล้าแบบ
ปากบอก
หมาเห็นเนี่ยหมาวิ่งหนีอ่ะเออแต่เจ้าหน้าที่วิ่งใส่ <laughs> ฮะ
งงกับตัวเอง
งงกับตัวเองทำไมต้องชอบแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
มันเร้าใจเหรอ
เนอะ
มันเห็นแล้วมันหนาโหดมันแบบ
เห็นแล้วแบบ
แล้วแบบมีเป็นข้อๆเหมือนกับไอ้ปู้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเป็นข้อๆเหมือนกับปู้ใช่ไหมแต่ชอบแบบทรงโหดๆทรงโหดเออโอ้
อืมทรงโหด เขายังว่าเลยว่าให้อันอะไรแนะนำให้อันพี่เสือ
อืม
ไม่ได้เลยนะพี่เสือไม่ใช่สเปคเลย
พี่เสือโหดพี่เสือไม่โหด
พี่เสือไม่โหด
พี่เสืออ่อนอ่อนโยน
แบบ
อ่อนโยนนุ่มนวลแบบ
นุ่มนวลเกิน โอ้มันไม่ใช่สเปคเปรี้ยวแล้ว
ไม่ใช่สเปคเลยค่ะ
โอ้ ตายบาดที่นี่
ต้องว่าเลยถือพระแกงนะ
เออ อ่ะนะผู้ใดสนใจติจีบนะครับผมของ ซับเปรี้ยวนะครับผมกะ
ก็ไปสักลายมาก่อน
สเปคตามนี้
สเป คตามนี้
ชอบสินสินกับว่า
อืม
ชอบสินสินไม่ถึงกับแบบว่าอันนี้มาก
สักลาย แบบ
ไม่ถึงกับว่าโหดมากก็ชอบแบบ
หน้าตาแบบ หน้าตาเอาพูดเรื่องหน้าตาดิ
หน้าตาก็ธรรมดาก็ได้ เราไม่ได้ชอบ
อืม
เราไม่ได้มองคนที่หน้าตา เรามองคนที่
อืม
นิสัย
โอ้ แบบ
นิสัย
แบบว่านิสัย
มันชอบ
นิสัยเร็ว
นิสัยรวย
เออ
<laughs> ไม่ใช่เลวแล้ว
นิสัยเลยเลย
รวย
ๆหน้าเป็นตบเจอหน้าเป็นตบอย่างเงี้ย
โอ้โห มันชอบ มันชอบโหดเว้ยไอ้นี่มันสายโหดเว้ยตัวเล็กแต่ใจใหญ่เว้ย มักผู้ชายสักลาย นะพวกเจ้านะคอยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ไม่ชอบสักลาย
แต่มีกากเพื่อน
คอยมีแต่ขี้กากขี้เกลื่อนนะ FC กับบ่ต้องยุให้คอยจีบไอ้เปรี้ยวหรอกเด้อ มาดามมักแต่สเปคมาดามนี่แหละวะ <laughs> ตอนนี้มาดามตอนนี้มาดามนะมาดาม
ได้แล้วสองข้อ
มีสามดีกับสี่เก่งนะ FC เหลือหล่อกับรวย
แล้วรอกับรวย
เออ
รอกับรวยเจ้ากับบุพาน
เออ ได้รออยู่แต่ไอ้บ่รวย
เออได้อีกได้ข้อเดียว
มันมีอันนั้นไงมันมีประวัติ
อืม
ที่จะไม่ชอบคนร้อน ถูกทิ้ง
อ๋อ อ๋อมีคนหล่อคน
เราอาจจะสวยไม่สู้เขา
แล้วเขาก็บอกว่าเราไม่สวยไง เราก็เลยแบบพัฒนาตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ชอบ
อ๋อ คือเปรี้ยวเขาไม่ชอบคนหล่อ
อืม
เขาชอบแบบทรงโจร
สุดยอด
แต่อ่อนโยน
เมียนส่งโจรห่อทิมเขาได้ไงแบบเขา
อ๋
อุ้ยเราเรา
โค้งเขาได้ไง
อทรงโจรแล้วเขาทีมเขาได้
เนี่ย
คนเฮาไปมากคนหล่อเขาทิมเฮาดิเออมันมีประวัติแบบนั้นไง
เอา ตาย
เราก็ต้องชิ่งก่อนใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องชิงก่อน
โอเคครับเอ็ดแล้วข่อยรอ ข่อยรอ บ่ได้บ่ต้องบอกนะว่าเออคือชิดโสดคือมาจีบเปรี้ยวอยู่ใกล้ๆเห็นปะเออข่อยรอบ่แม่นสเปคไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวมันยันถึกทิม อืม มันมักส่งโจรแต่อ่อนโยนกับเพศตรงข้ามแน่ สักลายข่อยมีแต่ขี้กาก มาดามคิดได้ไงวะอันนี้คิดนานหรือยัง
โอ้ย
สเปคเราเนี่ยเออคือแบบ
ตลอดตลอดมัน
คิดแบบว่าแบบต้องการแบบนี้ตลอดใช่ไหม
มันอยู่ในใจอยู่แล้ว
อยู่ในใจตลอดใช่
มีในใจ โอเคครับผม ครับเอาตามนั่นแหละ
ครับ
ข่อยบ่ได้อยู่ในสเปคเขาเจ้าเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มวนๆเด้อครับผมแต่ว่าสเปคของน้องเปรี้ยวของจริงครับผมสเปคมาดามหาได้แล้วครับ3D กับ4เก่งครับ
ได้สองขอ
เออได้สองก่อครับผมบ่ได้รอบ่ได้รวยครับผมแต่มาดามหาได้สองขอนะครับผมโอเคตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ผู้ใดจะจีบเปรี้ยวก็นะไปสักลายมาก่อน
จะบอกสักลายสักลายรูปอย่างก่อน
โดเรมอนสักลายมิกกี้เมาส์โดเรมอนนะ
เออสไลด์มิกกี้เมาส์เออ มีผู้ไม่เลย